กูนี่เนี่ยลำขี่รถมาก็อู้กันสักหน่อยปี
หืม
เป็นหยังก็ยังมาอู้กันสักหน่อยเป็นหยังอู้กับอู้ตั้งเมื่อแต่เจ้าเราขี่รถมาตั้งเมื่อเจ้าล่ะเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ยังมาอู้กันเนาะ
จะอู้เนี่ยยัง อู้ไปกับมออ่านอ่ะ
เป็นหยัง
เป็นยังกระทำพวกกะ เป็นอย่าง
ไหนไปมาหาเรื่องนี่เนอะ
คนเฮา ไม่ได้หาเรื่อง คนเฮาเนี่ยอย่างไปย่อมหูแก่ใจถามตัวเก่าหั่นกะ จะฮือเฮาอู้อย่างล้ำเหลือ อู้ก็ไปหาว่าเหล่าน่ะ ยังตัวหูน่ะกะ อู้ไปนักก็จะหาว่าเฮานี่ย่อยอย่างอันอย่างอี้ พอเฮาบัดถามเท่า ได้ใจ
มันเป็นได
ก็ถ้าเป็นตัวอะ หัวดึงคนเนี่ย ไปแอวหั่นแอวนี่อ่ะ บึดเอาอีนั่นไปบึดเอาอีนั่นไปถ้าเป็นตัวตัวจริงว่าได้อ่ะ ฮะ ว่าจะแบบปากแล้วนะแม่นก็กุ้งที่ตัวว่ามาอู้ปีฟังอ่ะ มันนั้นอ่ะเอาไผ่ไปแอวไปแบ่งกันกินกันเต็มที่ม่อนเนาะมีความสุขแต่
น้องบอก
ฮะ
จะไปมาหาเรื่องสู อู้จะไปอู้หลายเตื้อรำคาญเหมือนกันเนอะ
เออถ้าบ่อยากรำคาญแล้วทำยิ่งหยังคนเฮาอ่ะ
โอ้ ถึงว่าเข้าใจผิดเข้าใจผิด
อ๋อ เข้าใจผิดอี
เออ
แล้วกาไฟฟ้ามีไหนที่ขอยังว่าบ่มี
ก็มันบัดตันเด้อเงิน
แล้วบัดทีไปแอลยังมี
เงินมันจะออกเด้อลูก
ก็แล้วเจออย่างเนี่ย
โอ้ไฟแดงอ่ะบ่จอดได้ยังไงอ่ะ
อ๋อไฟแดงกะอันน้องจะลวดลงเนี่ยเด้อต้องห่วงน้องเด้อน้องอย่าไปคนเดียว
เออ โอ้
อัน เรื่องครอบครัวน้องมายุ่งเด้อน้องมาหูเรื่อง
เออ นะ นะ
แต่สูน่ะ
สูนะกะเดี๋ยวต้องสูนะกะ